ชายที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยจนเกษียณไม่มีเหลือ ค่ำคืนหนึ่งในห้องเช่าเล็กๆ แสงนีออนจากถนนลอดเข้ามาเป็นเส้นสีฟ้าแดง สะท้อนบนผนังซีดๆ ชายสูงวัยชื่อประเสริฐ นั่งเหม่ออยู่ข้างหน้าต่าง มือหยิบเหรียญบาทไม่กี่เหรียญมานับเล่นอย่างคนไร้เรี่ยวแรง ดวงตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับถามตัวเองว่า ชีวิตที่เคยรุ่งเรืองหายไปไหนหมด แม่ค้าข้างห้องเดินผ่าน เห็นเขานั่งอยู่ก็เอ่ยขึ้นเบาๆ ลุง วันนี้เอากับข้าวเหมือนเดิมไหมคะ ประเสริฐฝืนยิ้มบาง เอาแค่แกงถุงเดียวพอหนู วันนี้เงินไม่ค่อยพอ ทันใดนั้น ภาพในหัวของเขาพาเราย้อนกลับไปในวัยหนุ่ม วันที่เขายืนอยู่กลางโชว์รูมรถหรู เซ็นสัญญาซื้อรถคันใหม่ด้วยความมั่นใจ พี่ประเสริฐซื้ออีกแล้วเหรอ เพื่อนร่วมงานถามอย่างทึ่ง ใช่สิ ชีวิตต้องสุดครับ เขาตอบพร้อมรอยยิ้มกว้าง คืนวันศุกร์เขาเลี้ยงลูกน้องที่ร้านอาหารหรูริมแม่น้ำ บอส สั่งไวน์ดีๆไหมครับ จัดไป หาได้ก็ต้องใช้ อย่ามัวแต่เก็บไว้ให้แก่หรอก ในโซเชียลมีเดียเขาโพสต์รูปเที่ยวต่างประเทศ พร้อมแคปชั่นว่า hashtag work hard play harder คอมเมนต์มากมายเรียกเขาว่าไอดอลของการใช้ชีวิตสุดหรู แต่เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เขานั่งอยู่ในห้องเช่าขนาดเล็กกำลังห่วงว่าจะมีเงินพอซื้อข้าวมื้อต่อไปหรือไม่ โทรศัพท์ดังขึ้น เสียงลูกสาวถามจากปลายสาย พ่อ กินข้าวหรือยังคะ กินแล้วลูกไม่ต้องห่วง เขาตอบทั้งที่ท้องยังว่างเปล่า ถ้าไม่พอเมย์โอนให้พ่อนะคะ ไม่ต้องหรอกลูก พ่อไหว เขาฝืนปฏิเสธ ผู้บรรยายค่อยๆ แทรกเสียงลงมา นี่คือเรื่องจริงของชายคนหนึ่งที่เคยหาเงินเก่ง แต่ใช้เงินฟุ่มเฟือยจนเกษียณแล้วไม่เหลืออะไร เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพื่อซ้ำเติม แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า รายได้สูงไม่สำคัญ หากไร้วินัยในการเก็บออม กล้องค่อยๆ ซูมเข้าที่ใบหน้าเต็มรอยเหี่ยวย่นของเขา ถ้าย้อนเวลาได้ ฉันคงขอเปลี่ยนเพียงสิ่งเดียว วินัย ถ้าวันนี้คุณหยุดทำงานทันที คุณจะอยู่ได้กี่เดือน
ชีวิตหรูในวัยทำงาน แสงเช้าวันจันทร์ส่องผ่านกระจกใสของโชว์รูมรถหรู เสียงปรบมือของพนักงานดังขึ้น เมื่อประเสริฐเซ็นสัญญารับรถรุ่นใหม่ล่าสุด เซลส์กล่าวด้วยรอยยิ้มกว้าง ยินดีด้วยครับพี่ รถคันนี้สมฐานะจริง ๆ เขายิ้มตอบ ชีวิตต้องมีอะไรที่คู่ควรกับความสำเร็จสิครับ ที่ออฟฟิศเขาเป็นดาวเด่นของทีมฝ่ายขาย ยอดปิดการขายสูงสุดติดต่อกันหลายปี บอสครับ เดือนนี้เราทำยอดทะลุเป้า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ลูกน้องรายงานเสียงตื่นเต้น ประเสริฐหัวเราะลั่น ดี เย็นนี้เลี้ยงทั้งทีมที่ร้านริมน้ำจัดเต็มไปเลย คืนนั้นเสียงดนตรีแจ๊สเบาๆ คลออยู่ในร้านอาหารหรู ไวน์ราคาแพงถูกเปิดอย่างไม่ลังเล พี่ประเสริฐ สั่งแพงไปหรือเปล่าคะ เลขาสาวกระซิบ อย่าห่วงเลย งานมันหามาเพื่อใช้ สบายใจได้ เขายกแก้วขึ้นชน เพื่อนสนิทอย่างต้นมักคอยเตือนเสมอ มึงได้เงินเยอะจริงอะแต่เก็บไว้บ้างเถอะ วันหนึ่งอะเราอาจไม่แข็งแรงทำงานเหมือนเดิม เขาตอบทันควัน โอ้ย ต้น มึงคิดมากไป ชีวิตมันสั้น ใช้ให้สุดก่อน เดี๋ยวตอนแก่ค่อยเก็บก็ยังทัน ระหว่างทางกลับบ้าน โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในมือเขาเด้งแจ้งเตือนจากธนาคาร ยอดผ่อนรถใหม่ บ้านและบัตรเครดิตยังคงรออยู่ แต่เขาเพียงหัวเราะ <laughs> ไม่เป็นไร เดือนหน้ามีโบนัสอีก เช้าวันเสาร์ลูกสาววัยมัธยมเอ่ยเสียงใส พ่อคะ เสาร์นี้ไปดูงานโรงเรียนกับเมย์นะคะ คุณครูอยากคุยเรื่องทุน เขากำลังเลือกสูทตัวใหม่ พลางตอบ ไว้ก่อนนะลูก พ่อมีประชุมสำคัญ เมย์พยักหน้าช้าๆ ก็ได้ครับพ่อ คืนวันอาทิตย์ เขานั่งอยู่ในห้องทำงานส่วนตัว โพสต์รูปไวน์และรถใหม่ลงโซเชียล พร้อมแคปชั่น Hashtag work hard play harder คอมเมนต์ชื่นชมถาโถม พี่คือไอดอลครับ อยากใช้ชีวิตแบบพี่จริง ๆ เขายิ้มกว้าง รู้สึกภูมิใจ แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า สิ่งที่สร้างภาพลักษณ์วันนี้กำลังขโมยอนาคตพรุ่งนี้ไปทีละน้อย ประเสริฐกำลังใช้ชีวิตที่หลายคนอิจฉา แต่เขาไม่รู้เลยว่ากำลังเดินเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีทางกลับ
รายได้มากแต่รายจ่ายมากกว่า หลายปีผ่านไปรายได้ของประเสริฐเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากพนักงานธรรมดากลายเป็นหัวหน้าฝ่ายขาย เขามีเงินเดือน โบนัส และค่าคอมมิชชั่นก้อนโต แต่แทนที่จะมีเงินเก็บกลับยิ่งจมอยู่กับรายจ่ายที่พุ่งตาม บ้านสองชั้นหลังใหญ่ถูกผ่อนด้วยสินเชื่อยาว สามสิบ ปี รถหรูคันใหม่อีกหนึ่งคัน จอดเคียงข้างคันเก่า เฟอร์นิเจอร์นำเข้าจัดเต็มทุกห้อง บัตรเครดิตหลายใบถูกใช้รูดแทบทุกวัน เย็นหนึ่งต้น เพื่อนสนิทโทรมา มึงเป็นไงบ้างวะ ช่วงนี้ยอดขายดีใช่ไหม โคตรดีเลยว่ะ เดือนนี้กูปิดได้สามดีลใหญ่เงินเข้าตรึม ประเสริฐตอบอย่างภูมิใจ แล้วเก็บบ้างยัง เก็บทำไมวะ ยังหนุ่มยังแรงหาใหม่ได้เรื่อยๆ ต้นถอนหายใจ อย่าผูกอนาคตไว้กับรายได้อย่างเดียวสิ รายจ่ายมึงใหญ่กว่ารายได้ทุกเดือนแบบนี้มันอันตรายนะ โถอย่าคิดมากนะ เดี๋ยวโบนัสปลายปีก็มาก้อนโตแล้ว
คืนนั้นเขาเดินห้างกับครอบครัว เห็นเสื้อสูทรุ่นใหม่ในร้านแบรนด์ดัง พ่อ พ่อมีหลายตัวแล้วนะ เมย์ลูกสาวท้วง ของมันต้องมีสิลูก พ่อใส่แล้วดูภูมิฐานกว่าเดิม แม่ค้าพนักงานรีบเสริม ใส่แล้วหล่อสมฐานะมากเลยค่ะ เขาหัวเราะพลางลูบหัวลูก เก็บไปเถอะลูก ของพ่อมันใหญ่กว่านั้น เมย์ยิ่งไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเบาๆว่า ยิ่งใหญ่ ยิ่งต้องเริ่มเร็วนะครับพ่อ เขาหยุดไปชั่ววินาที แต่ก็ยักไหล่เหมือนไม่ใส่ใจ ก่อนหันกลับไปดูโฆษณาทริปท่องเที่ยวญี่ปุ่นในทีวี รายได้มากไม่เคยช่วยใครได้ หากรายจ่ายวิ่งนำตลอดเวลา และวินัยยังไม่เคยเกิดขึ้น
วันที่เงินเดือนหยุดแต่บิลไม่เคยหยุด เสียงนาฬิกาในห้องทำงานดัง ติ๊ก ตอก ประเสริฐวางปากกาลงบนเอกสารยื่นเกษียณ เขายิ้มกว้างพลางบอกหัวหน้า ผมตัดสินใจแล้วครับ ถึงเวลาพักผ่อนเสียที หัวหน้าพยักหน้า ยินดีด้วยนะ แต่คุณแน่ใจนะว่าพร้อม แน่ใจสิ เงินชดเชยก้อนโต พอให้ผมอยู่สบายหลายปี วันเกษียณเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เพื่อนร่วมงานปรบโคอวยพร เขารับซองเงินชดเชยด้วยความมั่นใจ นี่แหละอิสรภาพที่รอมานาน สามปีต่อมา เขานั่งอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ กองบิลค่าบ้าน ค่าไฟ และบัตรเครดิตเรียงรายบนโต๊ะ เงินก้อนโตที่เคยได้ ละลายหายไปกับการท่องเที่ยวหรูและของฟุ่มเฟือย คืนนั้นต้นเพื่อนเก่าแวะมาเยี่ยม เห็นสภาพแล้วก็ถามตรงๆ มึง มึงมีรายได้ประจำ จากดอกเบี้ย ปันผล หรือค่าเช่าบ้านไหม ประเสริฐก้มหน้า วะ กูคิดว่าเงินก้อนมันพอแล้ว ต้นส่ายหน้า เงินก้อนถ้าไม่มีแผนก็คือก้อนน้ำแข็งกลางแดด ไม่นานก็ละลายหมด โทรศัพท์ดังขึ้น ลูกสาวโทรมา พ่อคะแม่อยากให้พ่อมาอยู่ด้วยกันที่บ้านหนู จะได้ช่วยกันวางแผนค่าใช้จ่าย พ่อไม่อยากเป็นภาระลูกหรอก พ่อไม่ใช่ภาระค่ะพ่อ พ่อคือครอบครัว เขานั่งเงียบ น้ำตาคลอเบ้า มองไปที่ใบแจ้งหนี้กองโต พลางนึกถึงคืนวันเก่าๆ ที่เคยเลี้ยงเพื่อนๆ ด้วยไวน์แพง ก่อนกลับ ต้นตบบ่าเบาๆ เพื่อนเอ้ย ชีวิตมันไม่เคยถามว่า เมื่อไหร่เราจะหยุดหาเงิน แต่บิลมันไม่เคยถามว่า เมื่อไหร่จะจ่าย นี่คือความจริงอันโหดร้าย วันที่เงินเดือนหยุด แต่บิลไม่เคยหยุด มันคือวันที่หลายคนไม่เคยเตรียมตัว
สุขภาพกับค่าใช้จ่ายมหาศาล เช้าวันหนึ่ง ประเสริฐกำลังชงกาแฟอยู่ในห้องครัว ทันใดนั้น เขารู้สึกหน้ามืด มือสั่น แก้วกาแฟหล่นแตกกระจาย โอ้ย เขาทรุดนั่งลงกับพื้น ลูกสาวรีบเข้ามาประคอง พ่อ เป็นอะไรหรือเปล่า พ่อ แค่เวียนหัวนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกลูก ไม่ได้แล้ว หนูพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ในห้องตรวจ หมอแจ้งผลอย่างจริงจัง คุณมีภาวะความดันสูงและเบาหวานเริ่มต้น ต้องนอนดูอาการสักสองสามวันครับ ประเสริฐพยักหน้าช้าๆ สีหน้าหนักใจ เมื่อไปที่แผนกการเงิน พนักงานยื่นเอกสารมา ค่ารักษาประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่มีประกันสุขภาพต้องจ่ายเองทั้งหมด เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ผมไม่มีประกันครับ ลูกสาวหันมามองตาพ่อ น้ำตาคลอ พ่อ ทำไมไม่ทำไว้ เขาก้มหน้า สมัยก่อน พ่อคิดว่ามันไม่จำเป็น คืนนั้นในห้องผู้ป่วย ต้นมาเยี่ยมพร้อมถุงผลไม้ เป็นไงบ้างวะ เพื่อน ไม่ค่อยดีเลยวะ ค่าใช้จ่ายรอบนี้เกือบสองแสน เงินเก็บที่เหลือก็แทบไม่พอ ต้นถอนหายใจ กูบอกแล้วไง ประกันไม่ใช่ของหรู มันคือร่มกันฝนยามไม่ทันตั้งตัว เขายิ้มเศร้า กูรู้แล้ว แต่กว่าจะรู้ก็สายเกินไป ลูกสาวจับมือพ่อแน่น พ่อไม่ต้องห่วงนะคะ หนูจะช่วยหาทางจัดการให้เอง พ่ออายลูกเหลือเกิน ไม่ต้องอายครับพ่อ คนเราไม่ผิดที่ล้ม แต่ผิดที่ไม่ลุก พ่อเริ่มใหม่ได้เสมอ หลังออกจากโรงพยาบาล เขากลับมานั่งดูถุงยาที่เรียงรายบนโต๊ะ หันไปเห็นกล่องรองเท้าแบรนด์เนมเก่าๆ ที่เคยซื้อมากองอยู่มุมห้อง เขาหยิบขึ้นมาพลางพึมพำ รองเท้าคู่ละหมื่น มันช่วยพาพ่อเข้าโรงพยาบาลได้จริงๆ แต่ไม่เคยช่วยพ่อจ่ายค่ารักษาเลย สุขภาพคือสมบัติที่แท้จริง และค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ คือเงินเฟ้อที่วิ่งเร็วที่สุด หากเราไม่ป้องกันตั้งแต่ยังแข็งแรง วันหนึ่ง อาจต้องจ่ายด้วยน้ำตาและความเสียใจ
บ้านที่เงียบเกินไป หลังจากออกจากโรงพยาบาล ประเสริฐตัดสินใจย้ายออกจากคอนโดหรู ขายของที่เคยภูมิใจเพื่อปิดหนี้บางส่วน แล้วมาเช่าห้องเล็กๆ ใกล้บ้านลูกสาว ห้องเรียบง่าย มีเพียงโต๊ะไม้เก่าๆ กับเก้าอี้สองตัว แต่กลับรู้สึกโล่งใจมากกว่าอยู่คอนโดหรูที่เต็มไปด้วยบิลค้างชำระ เย็นวันหนึ่ง เขานั่งกินข้าวกับเมย์ลูกสาว ข้าวต้มธรรมดากับผักลวก พ่อรู้ไหม หนูดีใจที่พ่อยอมมาอยู่ใกล้ๆ เมย์พูดพร้อมรอยยิ้ม ประเสริฐมองจานข้าวเรียบง่ายแล้วพยักหน้า พ่อเคยคิดว่าความสุขคืออาหารหรูๆไวน์แพงๆ แต่จริงๆ แค่ได้กินข้าวกับลูก มันสุขที่สุดแล้ว เสาร์ถัดมา ต้นพาเขาไปตลาดนัดชุมชน มึงลองขายของดูดิ ล้างตู้เก่าๆ รองเท้านาฬิกาที่ไม่ได้ใช้ เอามาแปลงเป็นเงินสด ตั้งกองทุนฉุกเฉินไว้ ประเสริฐลังเลก่อนหยิบรองเท้าแบรนด์ดังคู่หนึ่งขึ้นมา คู่นี้ตอนนั้นซื้อมาเพราะอยากโชว์ฐานะ ลูกค้าหนุ่มที่เดินผ่านมาเอ่ยถาม ลุงครับ คู่นี้เท่าไหร่ เขายิ้มจางๆ ครึ่งราคาก็พอ แถมบทเรียนฟรีหนึ่งบท หนุ่มหัวเราะ บทเรียนอะไรครับ อย่าซื้อเพื่อโชว์ จนวันหนึ่งต้องขายเพื่ออยู่ เงินสดเล็กๆ ก้อนแรกในชีวิตหลังเกษียณ ถูกเก็บลงสมุดบันทึก เขาเขียนชัดเจน กองทุนฉุกเฉิน เดือนที่หนึ่ง สี่พันห้าร้อย บาท เมย์ส่งสติกเกอร์ไลน์รูปหัวใจมา หลังเห็นรูปถ่ายสมุด เก่งมากค่ะพ่อ เขายิ้มกว้างรู้สึกอบอุ่นในใจ คืนนั้นโทรศัพท์ดังเป็นเพื่อนเก่าสมัยทำงาน เฮ้ย คืนนี้พวกกูรวมรุ่นที่โรงแรมเดิมนะ มึงไปปะ ประเสริฐมองถุงยาที่กองกับสมุดบัญชี เขาสูดลมหายใจแล้วตอบ ขอโทษว่ะ กูมีนัดสำคัญกับอนาคตของกูเอง ปลายสายเงียบไป ก่อนหัวเราะเบาๆว่า เออว่ะ มึงเปลี่ยนไปจริงๆ บ้านอาจจะเงียบ แต่ถ้าใจเต็มด้วยแผนใหม่ๆ ชีวิตก็ไม่ว่างเปล่า การยอมขายอดีตเพื่อซื้ออนาคต คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของคนที่เริ่มต้นใหม่
ลมหายใจใหม่ เช้าวันจันทร์ อากาศสดชื่นในสวนสาธารณะ ประเสริฐใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงวอร์มเก่าๆ เดินช้าๆ รอบสนาม กลิ่นหญ้าเปียกน้ำค้างทำให้เขาสูดหายใจลึก รู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น กลับถึงห้อง เขานั่งลงที่โต๊ะไม้ เปิดสมุดจดที่เพิ่งซื้อมา เขียนหัวข้อ แผนชีวิตใหม่ เก้าสิบ วัน เมย์มองแล้วถาม พ่อเริ่มจริงจังแล้วล่ะคะ ใช่ลูก พ่อจะแก้สิ่งที่เคยพลาด เขายิ้ม หนึ่ง ลดรายจ่ายคงที่ เรามาอยู่ห้องเล็กประหยัดค่าน้ำค่าไฟแล้ว สอง กองทุนฉุกเฉินต้องให้ครบ สาม เดือน สาม ลงทุน ดี ซี เอ เดือนละพัน เริ่มจากเล็กๆ แต่ทำต่อเนื่อง สี่ หาอาชีพเสริมเล็กๆ ขายของเก่าหรือรับงานพิเศษ เมย์ปรบมือเบาๆ พ่อสุดยอดเลยค่ะ ช่วงบ่าย ต้นแวะมาหา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นโชว์ กูสมัครกองทุนออนไลน์แล้วนะ ตั้งโอนอัตโนมัติทุกวันที่ห้า ต้นยิ้มกว้าง นี่แหละเพื่อน ระบบอัตโนมัติทำให้มึงไม่เผลอใจไปใช้หมดก่อน กูเคยคิดว่าเก็บทีหลังได้ แต่จริงๆ ต้องการไว้ก่อนใช้เสมอ ตอนเย็นเขากับเมย์ลองถ่ายคลิปสั้นๆ อธิบายการจดรายรับรายจ่าย สวัสดีครับ ลุงประเสริฐ วันนี้ลุงอยากชวนทุกคนเริ่มบันทึกง่ายๆ สาม ช่องนะครับ ได้เท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เมย์หัวเราะ พ่อพูดเหมือนยูทูบเบอร์เลย เขาหัวเราะตาม ก็ใครจะไปรู้ วันหนึ่งอาจมีคนอยากฟังบทเรียนของพ่อ คืนนั้นโทรศัพท์ดัง มีข้อความจากเพื่อนเก่าในกลุ่มหรู มึงเปลี่ยนไปเยอะนะ สมัยก่อนเราไม่เห็นมึงพูดเรื่องเก็บเงินเลย เขาตอบกลับสั้นๆ ใช่ จากเสือมือเปลือง ตอนนี้กูเป็นคนมือเก็บแล้ว ต้นรีบส่งสติกเกอร์นิ้วโป้งมา ยินดีต้อนรับสู่โลกของดอกเบี้ยทบต้น การเงินไม่ใช่เรื่องซับซ้อน มันคือการสร้างนิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำ เช่น ตัดโอนอัตโนมัติ บันทึกรายจ่าย และดูแลสุขภาพ เมื่อกายใจแข็งแรง ฐานเงินก็แข็งแรงตามมา ประเสริฐปิดสมุดยิ้มก่อนนอน ด้วยความสงบในใจครั้งแรกในรอบสิบสิบปี
จดหมายถึงตัวเอง ค่ำคืนหนึ่ง เสียงฝนพรำเบาๆ ประเสริฐนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้ในห้องเช่า แสงจากโคมไฟเล็กๆ ส่องลงบนกระดาษเปล่า เขาค่อยๆ เขียนบรรทัดแรก ถึงประเสริฐในวัย ยี่สิบแปด ปี เขาจรดปากกาและเขียนต่อ ข้อแรก ทุกครั้งที่อยากซื้อของให้ถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่จำเป็น หรือแค่ทำให้ดูเหมือนสำเร็จ ข้อ สอง การเงินออม สามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนใช้เสมอ ข้อ สาม ซื้อประกันสุขภาพตั้งแต่ยังแข็งแรง ข้อ สี่ ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มจากน้อย ข้อ ห้า อย่าลืมให้เวลากับครอบครัว เพราะเงินไม่อาจซื้อความผูกพันได้ เขาหยุด สูดหายใจยาว มองออกไปนอกหน้าต่างที่ฝนยังตกไม่หยุด ราวกับกำลังส่งข้อความไปยังตัวเองในอดีต เสียงประตูเปิดเบาๆ เมย์เดินเข้ามาพร้อมแก้วน้ำอุ่น พ่อเขียนอะไรอยู่ระคะ พ่อกำลังเขียนจดหมายถึงตัวเองตอนหนุ่มๆ แล้วพ่ออยากให้หนูอ่านไหมคะ อยากสิลูก แต่พ่ออยากให้หนูเขียนถึงตัวเองในอนาคตด้วย จะได้ไม่ซ้ำรอยพ่อ เมย์ยิ้มบางๆ หนูจะเขียนแน่นอนค่ะ ไม่นานต้นโทรเข้ามา มึงทำอะไรอยู่ว่าดึกๆแบบนี้ กูกำลังเขียนจดหมายถึงตัวเองวัยหนุ่ม โห ดูจริงจังนะ กูเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่พลาดไปทั้งหมด ไม่ใช่เพราะกูไม่มีรายได้ แต่เพราะกูไม่มีวินัย ต้นหัวเราะเบาๆ กว่าจะเข้าใจก็ยังดี เพื่อนเอ๋ย คนที่ยอมรับความจริงแล้วเริ่มใหม่ได้นั่นแหละ คือคนชนะ
ประเสริฐวางโทรศัพท์ลง หันกลับมามองจดหมายอีกครั้ง เขายิ้มเศร้าแต่แฝงความมุ่งมั่น ถ้าได้อ่านตอนอายุ ยี่สิบแปด ป่านนี้ชีวิตคงไม่เป็นแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยวันนี้ก็ยังไม่สายเกินไป บทเรียนราคาแพงที่สุด คือบทเรียนที่จ่ายด้วยเวลา แต่หากยังมีเวลาที่เหลือ ก็ยังมีโอกาสลงทุนในนิสัยใหม่ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า
เช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนส่องลอดหน้าต่างไม้เก่าๆ ประเสริฐเดินช้าๆ เคียงข้างลูกสาวในสวนสาธารณะ เสียงนกและลมเช้าพัดเบาๆ เขาหันไปพูดกับเมย์ ลูกเอ๋ย พ่อเคยคิดว่าความสุขคือการมีของแพง รถหรู บ้านใหญ่ แต่สุดท้ายพ่อได้เรียนรู้ว่า ความหรูหราที่แท้จริงของวัยเกษียณ คือการไม่ต้องยื่นมือขอใคร เมย์ยิ้มอบอุ่น พ่ออาจจะพลาดในอดีต แต่สิ่งที่พ่อกำลังทำวันนี้ มันคือของขวัญสำหรับอนาคตนะคะ เขาพยักหน้า ใช่ลูก พ่ออยากให้เรื่องของพ่อเป็นบทเรียนให้ใครหลายคนได้คิดก่อนสาย ค่ำวันเดียวกัน ต้นแวะมานั่งดื่มน้ำชาด้วยกัน เขามองเพื่อนเก่าแล้วยิ้ม กูเห็นมึงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ จากคนที่เคยใช้เงินมือเติบ กลายเป็นคนที่หยิบปากกามาบันทึกทุกบาททุกสตังค์ ประเสริฐหัวเราะเบาๆ ก็เพราะกูเรียนรู้แล้วว่า เงินเดือนมากไม่สำคัญเท่าวินัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน ต้นพยักหน้า ถูกต้องแล้วเพื่อน คนรวยจริงไม่ใช่คนที่มีรายได้สูง แต่คือคนที่วางแผนและอยู่รอดได้แม้วันที่รายได้หยุด เขาหันมามองกล้อง ราวกับพูดกับผู้ชมตรงๆ ถ้าคุณกำลังมีรายได้ดี ผมยินดีด้วย แต่ขอให้คุณดีใจกับนิสัยของตัวเองมากกว่า เพราะวันที่เงินเดือนหยุด นิสัยเหล่านี้แหละ ที่จะเลี้ยงคุณ เมย์พูดเสริม อย่ารอจนทุกอย่างสายไปเหมือนพ่อนะคะ เริ่มเก็บ เริ่มออม ตั้งแต่วันนี้เลย และอย่าลืมกันความเสี่ยง เพราะสุขภาพกับเวลาคือสิ่งที่ซื้อคืนไม่ได้ สามหลักสำคัญ เก็บก่อนใช้ โอนอัตโนมัติให้ตัวเองก่อนทุกครั้ง ลงทุนอย่างเข้าใจ ไม่ต้องมาก แต่ต้องสม่ำเสมอ ป้องกันความเสี่ยง สุขภาพและกองทุนฉุกเฉินคือรากฐาน ประเสริฐยิ้มอ่อนโยนกล่าวทิ้งท้าย ความหรูหราที่แท้จริง คือการใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยศักดิ์ศรี โดยไม่ต้องขอใคร ถ้าเรื่องนี้เตือนใจคุณได้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์คำว่า เริ่มวันนี้ เพื่อบอกตัวเองว่า คุณจะไม่เดินซ้ำรอยของประเสริฐ